พี่น้อยมาก หาซื้อดินเนี่ยซื้อดิน เตรียมปลูกผัก ตอนนี้คนก็บ่ค่อยหลายเด้อ ซื้อไอ้ กระถางอันนี้นำกันจ้ะพี่น้อง เอาไปปลูกเบี้ยผักข้าง เอาอันใดดีเนาะ แพงอยู่เด้ อุ๊ยพี่น้อยเอาอันนี้ดีกว่า เอาจั่งซี้ไปจ้ะนี่ครับ เอาดินใส่แล้วก็ เอาเมล็ดผักลง นี่ก็เป็นเมล็ดผักต่างๆแต่พี่น้อยบ่เอาดอกพี่น้อยสิปลูกกันผักไทยๆเรา รองเท้าใส่อยู่ในบ้านนี่นี่ ใส่ไปจั่งซี้ <laughs> น่ารักดี มันสิย่างได้ อุ่นดีขนาด เนาะ มีทุกอย่างเลยนี่ร้านนั้น ขายต้นไม้ มีฮอดอันรองเท้าใส่อยู่ในบ้านอันนี้ก็น่ารัก บ่ ใส่เข้าไป ราคาก็ เท่าใดล่ะยี่สิบยูโร คู่หนึ่ง ส่วนหม้องนี้ก็จะเป็นต้นไม้ปลูกในบ้าน อืมก็น่ารัก อันนี้สำหรับปลูกไว้ในบ้าน ก็จะเป็นกระถางต้นไม้ ต้นไม้ในบ้านพี่น้อยมันก็ ก็หลายแล้วนะคะ มีหม้องสิวาง มันต้นว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้ อันนี้ก็สวยเนาะนี่ แล้วก็มอยอะโทมัสดิ สวยสวยแต่ว่าบ่มีหม้องที่ไปตั้ง ในบ้านก็ได้ มาเบิ่งอันต้นไม้ไอ้นี่สำหรับไปตั้งในบ้านฟอกอากาศ พี่น้อยซื้อไปแล้วสามสี่กระถาง เขาเฮ็ดอัน นี่หาแนวมาให้จ้ะ อันนี้ต้นไม้อันนี้ดีเด้อจ้ะ มันอันฟอกอากาศ เอาไปอีกบ่เนาะนี่ กระถางหนึ่งก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดยูโรสิบสอง สิบสองยูโร ฟอกอากาศในบ้านแล้วก็ปลูกง่ายดูแลง่าย มาได้เด้สิลูกอะ เอาอันนี้เป็นน้ำลูก
Wil je die meenemen?
Ja, alle drie. เอาไปเลยพี่เราจะเอาไปเลย มีอยู่สามกระถาง อันนี้ไปตั้งไว้ในห้องรับแขก
Waar ga je die neerzetten?
เอ่อ voor de tv พอกันไหมลูกหลานมาตั้งหมองใดแม่มันเต็มแล้ว ตั้งหน้าทีวีลูกหมองใดก็ตั้งไป ไปไปซื้อขี้ดินกันด้วยกันนี่ ไป เรียบร้อย <laughs> เสียเงินเรียบร้อย กลับบ้านบัดนี้ได้แล้วได้ดินไปปลูกผักแล้วจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศไอ้ข้างนอกเนาะค่ะ กลับบ้านกันจ้า ได้ขี้ดินไปปลูกผักแล้ว แล้วก็ได้ต้นไม้ ประดับไปสามกระถาง หาแต่แนวเสียเงินเลยพี่น้อย วันหยุดก็อยู่ซื่อๆบ่เป็น เสียเงินแล้วสบายใจ เออพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อากาศดีจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้มีแดด อากาศปลอดโปร่ง แต่ว่าอั่นฮอลแลนด์บ่มีหิมะจ้ะปีนี้สิมีบ่บุ อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่สิบ สิบกว่าองศา บ้านอื่นประเทศอื่นเขาหิมะตก จากจากจากบ้านนี้ ฝนแล้วก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ เมื่อวานนี่ก็ฝนตกหมดมื้อเดะมีมื้อนี้ไคแหน่มีแดด เห็นในทางนอร์เวย์ทางสวีเดนทางฟินแลนด์ ฝนตก ไปเอ่อหิมะตก ก็มาลุ้นว่าฮอลแลนด์ปีนี้สิมีหิมะบ่ แต่ว่าก่อนเกินก่อนที่เทศกาลคริสต์มาสก็ตกมาแล้วล่ะหน่อยให้เห็นหน่อยหนึ่งแล้ว เบิ่งว่านั่น ก่อนที่เข้าซัมเมอร์มันสิมีให้ให้เห็นอีกบ่สิได้เล่นหิมะบ่ปีนี้ บรรยากาศเป็นข้างนอกตอนนี้ก็สิบ่ค่อยเบิ่งปานใดดอกเด้อจ้ะเด้อมันมีต้นไม้มันบ่ค่อยมีไอ้มีใบมันสิแห้งๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันบ่ทันได้เข้าช่วงเอ่อ summer ก็เป็นช่วงที่ใบไม้กำลังผลิบานในมันสิงามจ้ะเขียว แถวอันบ้านพี่น้อยมันสิมีตั้งแต่ป่าไม้เลย ป่าไม้หลาย อยู่ใกล้โคกใกล้ป่าจ้ะ เนี่ยบรรยากาศแบบเนี้ยถ้าเป็นช่วงเอ่อ summer เนี่ยมันสิงามต้นไม้มันได้ขึ้นเรียงกันแล้วก็ใบเขียวๆนะจ๊ะ มองแล้วก็สิเจริญหูเจริญตา มีผู้ใดปลูกกัน หว่านเม็ดผักหยังกันน้อจ้ะพี่น้อยก็ กำลังสิเริ่มจ้ะ หว่านเม็ดพริกเม็ดบักเขือ ถึงว่าปีนี้สิได้กินผลผลิตบ่ หน้าร้อนมากก็ เมียฝรั่งทั้งหลายก็มีความสุขเนาะจ้ะเนาะที่ได้เก็บผักป่ากินได้ปลูกผักกิน พี่น้อยขับเร็วไปตัวนี้ เขาให้ขับแค่หกสิบพี่น้อยล่อไปสักแปดสิบเลย เว้าหลายก็ลืมเลยลืมไอ้ เว้าปากก็เว้าตีนก็เหยียบ หันมาเบิ่งเข็มไอ้นี่แล้วแปดสิบเลย ปู๊ดบ้านพี่น้อยพุ่น เห็นแต่หลังคาสีขาวๆพุ่น
Snow.
หืม
Snow.
Yeah.
Wat?
Nee, dat geeft niet zo heel wachten. ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ใส่ไว้นี่แหละ เดี๋ยวจะเอาไปไอ้ <coughs> ใส่กระถาง แล้วก็จะเอาเม็ดผักกันปลูก อันตู้ผักพี่น้อยก็ตอนนี้ก็บ่มีอิหยังดอก นี่จ้ะผักมันก็ บ่ทันได้โป่งนะจ๊ะเนาะกระทงกระถิน กระถินพี่น้อยไปเบิ่งแล้วเขาบ่ตายดอกใบเขาแห้ง ใบแห้งกิ่งแห้งแต่ว่าเดี๋ยวหน้าร้อนมาเขาก็ขึ้นมาใหม่อีก <coughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศไอ้ ข้างบ้านพี่น้อยนี่แหละ อู้แข็งแรงแต่บอกหล่า ไป อยู่จ้าพี่น้อยเข้าบ้านกันเด้อจ้าเด้อขอบคุณที่ติดตามกันจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า